จาก ไทยนะก็มีเป็นดินนะพฤษภกันมังกรน้ำกรกฎมีพิจิกนะ ลมเมถุนตุลกุมแล้วก็ไฟเมษสิงห์ธนูนะนี่ครบสิบสองราศีเด่นๆมีเป็นราศีกันนะคือ Hermit แล้วก็ธนูนะ วันไม่มีเด่นนะครบสิบสองราศีเด่นกันกับธนูนะสามถ้วยมาเลยน่าจะมี เอ่อมิตรภาพดีๆเกิดขึ้นนะมีข่าวดีได้มีงานเลี้ยงงานฉลองอะไรก็แล้วแต่นะหรือจะได้คืนดีนะ กับคนไกลหรือเปล่านะ แต่ก็แล้วแต่คนนะสองไม้คือคนที่เป็นเส้นขนานห่างกันไปแล้วนะ Hermit อายุห่างกันเกินสิบปีนะเขามากกว่าคุณหรือคุณ เอ่อนะคนที่อาจจะเป็นอาจารย์ที่ปรึกษา เป็น เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พวกที่ศึกษามานานคงจะเรียนเป็นแบบระดับอาจารย์ก็ได้นะหรือเป็นพวกผู้อาวุโสไปเลยแต่ก็อายุมากพอสมควรหรือดูเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณเยอะนะถ้าเป็น Hermit หรือเขาอาจจะยังคงส่องคุณจากระยะไกลเงียบๆก็ได้นะเพราะสองไม้คือไพ่ของต่างชาติต่างแดน คนที่เป็นเส้นขนานและห่างกันไปแล้วคนละซีกโลกได้นะ ก็ยังมองคุณเป็น friend zone หรือเป็นเพื่อนเป็นมิตรภาพนึกถึงอดีตก็ได้นะที่ ยังมองนะว่าวันหนึ่งอยากจะกลับมาคืนดีนะเช่นนั้นนะ ตอนนี้เหมือนเริ่มใจเย็นลงแล้วหรือว่ามีความรู้สึกอยากเข้าหา นะมีการประนีประนอมอยากเข้ามาพูดคุยนะสิบเหรียญเคยผูกพันเคยสนิทกันนะเคยเป็นครอบครัวเคยเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นครอบครัวนะแล้วก็รักกันมาก่อนนะสองถ้วยนะยังมีความปรารถนาดีรู้สึกรักอยู่นะแต่อาจจะเป็นคนเก่า นะเพราะว่าสามกับสองนะบวกกันคือห้าถ้วยเคยจบเคย เสียดายเสียใจพังไปแล้วนะแล้วก็สองลบ สามนะเหลือหนึ่งถ้วยก็มีเกณฑ์เนี่ยตรงกับหนึ่งถ้วยนี้เลยนะก็อาจจะมีข่าวดีอะไรสักอย่างนี้ได้อาจจะได้กลับมาคืนดีกันนะ โดยที่อดีตนะอาจจะเคยมีประเด็นกันนะ King of Swords เป็นพ่อม่ายก็ได้หรือว่าเคยมีประเด็นกันนั่นเองนะเขาตั้งดาบเลยนะคุณก็คุยแล้ววานก็เป็นแบบ ฉันก็ไม่สนใจนะนะในเมื่อเขาอาจจะรุนแรงหรือพูดจาไม่ดีกับคุณหรือคนนี้เป็นคนใจร้อนขี้หึงปากเสียมุทะลุหรือว่าเคยมีประเด็นกันนะเขาไม่ได้ให้สถานะคุณอะไรก็ตามนะต่างคนต่างอยู่นะ แต่ว่าก็ยังมีความรู้สึกที่เหมือนประนีประนอมใจเย็นลงนะและพร้อมที่จะกลับมาคืนดีหรือพูดจากันได้อยู่นะแค่รอจังหวะเท่านั้นเองนะเก้าถ้วยคนนี้ก็ค่อนข้างมีเสน่ห์นะโสดตัวเลือกเยอะนะช้อยเยอะคนก็หาเยอะนะเป็น นะคนป๊อปเลยนะสายป๊อปแล้วก็คนนี้เป็นเจ้าของก็ได้นะอาจจะทำธุรกิจเกี่ยวกับคาเฟ่กาแฟเครื่องดื่มอาหารนะ เป็นป๋าก็ได้นะเก้าถ้วยเป็นคนที่เจ้าชู้พอสมควรนะอาจจะนะเคยสนิทหรือเคยเป็นครอบครัวคุณหรือเขามองคุณเป็นครอบครัวนะคุณเป็นคนหนึ่งที่ ย นะสนิทกับเขามาก่อนผูกพันกันมาก่อนรู้จักกันมานานเป็นครอบครัวได้นะสิบเหรียญ หนึ่งถ้วยก็คือหนึ่งกับ เก้ามาบวกกันสิบถ้วยนะสิบถ้วยกับสิบเหรียญนะก็ชัดเจนมากนะว่าคุณกับเขานี่เหนียวแน่นมากนะความสัมพันธ์ความ รู้สึกนะทั้งครอบครัวทั้งอะไรในอดีตนะแต่ว่าจะมามี King of Swords คือเป็นประเด็นนั่นเองแล้วตอนนี้ห่างไปแล้วนะ ก็ ยังไงความรู้สึกมันยังคงอยู่นะสิ่งดีๆในอดีตน่าจะยังคงเหลืออยู่นะอันนี้ก็ Knight of Wands เป็นคนที่มุ่งหน้านะเขาพยายามที่จะมุ่งหน้าไป ข้างหน้าอย่างเดียวเลยนะแต่ว่าความรัก ข้างหลังที่เคยมีกับคุณก็น่าจะยังคง มีความรู้สึกอยู่นะหรือเขาจะมุ่งหน้าไปหา นะความรักคนใหม่หรือเปล่านะเป็นคุณหรือเขาหรือใครก็ได้นะเพราะนี่คือการเดินทางแต่ว่าคนนี้เป็นคนไปเรื่อยๆนะขี้เบื่อเจ้าชู้ด้วยนะ Knight of Wands นะคนที่คุณเคยมีประเด็นนะสิบถ้วยก็ปลายทางน่าจะสมหวังได้เป็นครอบครัวนะตอนนี้ก็สิบถ้วยแล้วก็เก้ากับหนึ่งบวกกันก็สิบถ้วยนะเก้ากับลบหนึ่งก็เป็นแปดถ้วยคือคนเก่าที่เคยหักหลังไปแล้วนั่นเองนะแต่มีสีเขียวสิบถ้วยนี่ก็เรียกว่า อย่างที่บอกนะผูกพันเหนียวแน่นจะเป็นทั้งครอบครัวทั้ง เป็นคนรักเคยมีความสุขด้วยกันมากๆเลยนะอยู่ด้วยกันก่อนก็โอ้โห เต็มร้อยเลยนะแต่ว่าก็วันใดวันหนึ่งน่าจะได้กลับมา ดีกันถึงรักกันจะเป็นในลักษณะของการประนีประนอมคนละครึ่งทางนะ เพราะว่าในอดีตมีประเด็นกันนั่นเองและตอนนี้เขาก็อยู่ห่างจากคุณไปแล้วนะถึงต้องมีการ เดินทางมาในวันใดวันหนึ่งนะก็รวมๆเป็นประมาณ